Okay, let's go.
โอ้โหยาวสองสไนหนึ่งอักหนึ่ง
แค่นี้อ่ะ
กูดักยาวอยู่ยาวแตกไง
โมดูเอเลย
อ๋อบีบนบีบน บีบนจะเข้าแล้วไอ้บูมเหลือสิบสาม
เฮีย
บูมไม่ไหวบูมถอยนะ คนกันแค่มีแค่คนเดียว
เออยาวสองยาวสอง
กูเห็นแล้ว
ยาวสองกำลัง
Headshot.
สวยไอ้บีบนบีบน
Chain headshot.
สวย นะครับ อีกตัวหนึ่ง
ยาวยาวสองยาวสอง
ตัวหนึ่งบีบน
โอ้โหยาว ข้างล่างแล้ว
สามแยก
ขึ้นมาบีบักเลย งั้นโมส่งบีบักนะ เอ้ยส่องบีบัก ถ้าเอเข้ารีบวิ่งไปบีบักเลยนะ ตัวสามแยกไปแล้ว
โอ้ย เจ็บเข้าเอแล้ว
โอ้ย
ที่วาง ที่วางเอ
Bomb has been planted.
โอ้โห
เจ็ดเค
Bomb defused. Mission success.
มันดูด
All right, let's move out.
ไม่ไปแล้วยาวอะยาวแม่งมีสองตัว
ดูยาว
เข้าสามบูม
โอ้อย่าซ้อนเนี่ยไปดูท่านนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยของเอ
โค้งเหรอ
เออเจ็บแล้ว
แต่เย็นนะโมเล่นถอยลงมานะ
เจ็บต้องตัวเลย
อย่าอย่ารีบขึ้นไปวัดมันช่วยไม่ทัน ยาวมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะ ไว้ดูตัวโมเลยนะ
โอ้โห
ถอยเลย
บนบนหลุดบนหลุดบนหลุดพี่ยู
บนหลุดแล้ว ถอยเลยถอยถอย เฮียแล้ว สามแยกไปเลยสามแยกไปเลย
ลงสามแยก สามแยกเหลือตัวนึง
คิวสามแยก
กำลังขึ้นมีบัก
สวย
มันอยู่แท่นหรือเปล่า
ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้
เข้าที่ วาง
Bomb has been planted.
ที่วาง
โอ้โห
เย็ดเค
มึงแม่งมานั่ง มันนั่งแบบมันจากกะจะให้เพื่อนดูให้ไง
นั่งทำไม
พี่คิวมือแม่งนิ่งเหรอนิ่งขึ้นเยอะเลยเนี่ยไม่เจอกันนาน
อ้าว
กู้ไม่ได้อะ
โอ้พี่คิวแม่ง
ไม่ทำงี้อ่ะ
ถ้าทีมแพ้เพราะพี่คิวอ่ะ
แต่ว่ายี่สิบวิมันกู้ได้อยู่แหละ
กูไม่ได้บอกมันดิ
เนี่ยแพ้เพราะพี่คิวเลยอ่ะ
Bomb exploded.
มันเป็นไรแล้วคิวทำไมมันเป็นวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันกู้ไม่ได้
Mission failed.
ไม่ไม่พี่คิวทำทีมแพ้อ่ะ ดูดิ
เฮ้ยมันเถอะ
Okay, let's go.
จะพูดให้คิวเดี๋ยวมันก็หัวหอหัวร้อนอีก ความสุขมึงเลยนะเนี่ย
พยายามมาโดนสาหัสสามแยกสาหัสสาหัส
เอ้ยมีบน
ไปถอยถอยถอยเลย
ไอ้มาแล้วมาแล้วบูมบูม
มุมถอยเลยถอยถอย
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันชิดซ้ายอยู่เมื่อกี้ ระวังระวังโมโม่สามแยกระวังสามแยกกับแท่น
ห่วยเอ้ยโอเค
ท่านท่านท่าน
โมโม่ก้มแท่นไว้ก็ได้
มันไม่มีคนดูสามแยกนะโม
สามแยกตัว มาโค
มาโค
Double kill.
ไปไหนอ่ะ
Triple kill. Okay, let's go.
ถอยมาก็ได้ไม่ไหวอ่ะ เอาโม
Headshot.
ไว้ไว้เล่นถอยลงมาหน่อยก็ได้นะ คนหนึ่งสามแยก
Double kill. Headshot.
โอ้โหกูตายอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ
เดวิบน
Chain killer.
โอ้ยโดนแล้ว แม่งตายก่อน
ผมรู้สึกจะไม่รุ่งว่ะ
Okay, let's go.
เป็นไรวะฝีมือ
ไม่ต้องวัดดิ
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้วัดแล้วออกออกออกไปช่วยซับแล้ว
ยาวมาสองนะ
ท่านเอท่านเอ
ยาวยาวสอง
ตาย
ยาวสองเชื่อมลงมาดูยาวแป๊บนึงยาวไอ้โมโมถอยไปเลยโมถอยไปเลยให้เชื่อมยิงจากข้างบนเอาโมถอยไปด้านเอเลยโม
ท่านเอท่านเอ ช่วยกูหน่อย ตาย
อันนี้อยู่ยาวนะ
ไม่มีอ่ะมันแอบไปแล้วมั้งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่คิว
ซ้าย
หมดแล้วมั้ง ของบนของบน
เมื่อกี้โมเล่นไม่ฟังเลยถอยไปก่อนให้เพื่อนดูจากข้างบนได้เปรียบกว่า
All right, let's move out.
บูมบูมแผนเดิมเว้ย โอ้โหทำไม
เชื่อมถอยเลย ไปไปสองเชื่อมไปสองเชื่อม
ไปแท่น เอ สองแท่น เอ สอง
ไอ้เหี้ยได้เอสอง
ถอยไหม
Blue team win.
กูหากูหามาตั้งส่งข้างบนสอง